ตอนนี้นะครับ เราอยู่ที่ชัยภูมิ เรามาเสพบรรยากาศกันนะครับ อากาศตอนนี้ประมาณ ยี่สิบ สิบเก้า ยี่สิบ นะฮะเราอยู่ที่บ้านมิน บ้านพี่เจ๋ง พี่ เดี๋ยวเราไปไหนกัน
เราจะขึ้นเขากันนะครับ
อ่า
ขึ้นเขาทุ่งดอกกระเจียว
ทุ่งดอกกระเจียว เดี๋ยวเราจะไปลุยกันว่ามันเป็นยังไงนะ เดี๋ยวเราไปกินกาแฟด้วยที่ไหนพี่
ที่ร้านกาแฟครับ
<laughs> ชื่อร้านชื่อร้าน
จำไม่ได้ครับ
ร้าน ร้านอินดี้อะไรไม่เหรอ ร้านอ๋อโอเค
จำไม่ได้จำไม่ได้
เดี๋ยวเราไปดู อ่า ชัยภูมิ เทพ อะไรนะอ่าเทพอะไรนะ
เทพสถิต
เทพสถิต อำเภอเทพสถิต มันก็จะ feel ธรรมชาติหน่อยๆ
จิบกาแฟแลกังหัน
ร้านจิบกาแฟแลกังหัน
แลกังหัน ที่อุดร
จิบกาแฟแลกังหัน เราเข้าไปข้างใน ตอนนี้เราอยู่ที่ชัยภูมิ อากาศดีมาก เรามีตำรวจนอกเครื่องแบบด้วยได้ข่าว <laughs> ได้อยู่ เราต้องเดินอ้อมไปข้าง เราอยู่กันที่ ทุ่งดอกกระเจียว ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ของภาคอีสาน
นี่นะ เออสวยว่ะวิว
ใช่ไหม
นี่นะครับ ตรง ลานหินงาม นี่ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปอีกเขาบอกว่าร้อยเมตรก็ทุ่งดอกกระเจียว วันนี้ที่มานี่เอ่อมันไม่มีดอกกระเจียวนะคือ
มันยังไม่ใช่ฤดูของมัน
มันไม่ใช่ฤดูของมัน
มันต้องเป็นฤดูฝน
อืม ตอนนี้นะเรามากันตรงร้านกาแฟร้านหนึ่งนะครับ ที่เป็นเพื่อนพี่เจ๋งเขาคุยกันถูกคอ เราไปอยู่บรรยากาศรอบๆร้านกัน เป็นไงนะครับ นี่บรรยากาศ
จำกันไม่ได้แล้วเหรอ
อ๋อเนี่ยเหรอ อ๋อ
เอาเลยครับ
สวัสดีค่ะ กลุ่มไหนอ่ะกลุ่มไหนแก๊งไหนชื่ออะไร
อันนี้แก๊งแก๊ง
เองไงอันนี้ครับเพื่อนมา
อ๋อที่นี่ค่ะลูกค้าลูกค้า
จำชื่อไม่ได้ชื่ออะไรนะ
สมายลิลลี่
มาลิลลี่
ลิลลี่
นะครับบรรยากาศในร้าน กาแฟ
ร้านที่ไม่ได้ปิดแต่แบบว่า เคยไปเที่ยวผับแล้วมันเป็นประตูห้องเดียวอย่างเงี้ย
อ๋อ ผมเคยเมมเบอร์น่าจะพี่หนุ่มปะ
ใช่พี่หนุ่ม
เคยเมมเบอร์วันนั้นก็ยังมาถ่ายใส่ที่ใส่หมวก